กำลังเท่านี้แหละเนี่ยมันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังบ้งลัง กุญแจดัง
เฮ้ยกันทำอะไรวะกันฮะ
สุ่มผลพี่
สุ่มผลเนาะวันนี้พี่ขอสุ่มด้วย
พี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ pass กูหมดแล้วเหรอเออว่ะแล้วมันกลายเป็นคนธรรมดาปกติปกติเลย ฮ่าฮ่าได้ผลนั้นเหรอแป๊บขอสุ่มแป๊บขอสุ่มแป๊บ
ทีมละ
เบ้งโอ้โหบึ้มบั้มซัมโก้ได้ uncommon ไม่ใช่นี่ได้ common กระจอกมากปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บเบ้งโอ้โห uncommon มาแล้ว ขออีกหนึ่งทีขออีกหนึ่งที ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไอการพอแล้วเสียงมันดัง เข้าหูกูยับเลย
ก็ได้
โอเคสุดท้ายละ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอเค
legendary
ปุ้มโอ้โห uncommon มึงได้ legendary เหรอ
ไม่ได้ legendary ได้แต่
อ๋อ
rare
ใช่โคตรกระจอกเลย
ว้าว
เอานะครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลย KINGNONKD แล้วก็ไอ้กันนะครับผมคุณผู้ชมมา2คนอีกแล้วนะครับไอ้ไว้ไม่ค่อยเข้าที่ผมมาได้นะนานมากอ่ะเดี๋ยวก็มีคลิปแน่นอนคือคลิปสุ่มผลปีศาจเดี๋ยวรอเลยนะครับน่าจะลงวันพุธนะครับคุณผู้ชมลงวันพุธนะวันจันทร์เป็น Blox Fruits ด้วยนะครับผมอาจจะสลับวันเว้นวันเนาะโอเคนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมน่าจะรู้ว่าเกม King Piece เนี่ยมีบั๊กอย่างมากมายตอนนี้ก็เริ่มหายไปแล้วนะครับแต่บอกก่อนเลยบั๊กที่ผมยกมาในวันนี้เนี่ยคือบั๊กที่ถูกแก้ไปแล้วเนี่ยนะครับผมใช่ไหมน้องกันนะครับบางคนอาจจะถูกเข้าใจผิดว่าเฮ้ยบั๊กนี้ใช้ได้อยู่หรือเปล่าวันนี้เนี่ยผมทำการมาไขข้อสงสัยว่าบั๊กอันไหนเนี่ยยังใช้ได้อยู่และบั๊กอันไหนเนี่ยไม่ใช่ดิพูดผิดนะครับบั๊กอันไหนใช้ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมนั่นแหละแล้วก็อาจจะมีบั๊กที่หลุดรอดไปก็คุณผู้ชมใครรู้ว่าบั๊กอันไหนเนี่ยที่ถูกแก้แล้วเนี่ยนะครับก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจจะมี EP 2 นะครับโอเคครับผมคุณผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยนะครับผมก่อนไปลุยเนี่ยอย่าลืมนะครับกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ด้วยกันขอคนละ1ไลค์ครบ 1,000 ไลค์ขึ้นไปด้วยนะครับผมโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูคลิปกันเลยครับ ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู มาน้องกันครับบั๊กอันแรกเนี่ยนะครับผมน้องกันเนี่ยอาจจะไม่รู้นะว่าผมเนี่ยเคยทำบั๊กอะไรบ้างกับไอ้ไว้นะครับผมก็มีแค่ผมกับไอ้ไว้ที่เข้าใจเนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมลืมเรียกไว้มานะครับผมแต่ว่าเห็นไอ้กันอยู่ก็เลยชวนไอ้กันมาเพราะว่าขี้เกียจไปรบกวนน้องไว้นะครับผมคุณผู้ชมครับอ่ะมาวันนี้นะครับก็บั๊กอันแรกที่ผมเนี่ยนะครับเคยทำกันเนี่ยคือเป็นบั๊กเรือบินได้ครับผมคุณผู้ชมครับอาจจะบั๊กติดนะแต่มันไม่ตลอดไปนะผมคุณผู้ชมลองไปย้อนดูคลิปบั๊กผมได้เลยนะ คลิปนี้อาจจะไม่ย้อนให้ดูนะครับผมก็ลองไปดูกันเองเนาะบั๊กอันนี้เนี่ยนะครับให้เราบินเนี่ยแล้วไปชนตรงหัวเรือไว้กัน เนี่ยแต่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมมันจะไปเว้ยคุณผู้ชมแต่ตอนนี้เนี่ยแอดมินทำการแก้ไขและเขียนสคริปต์ใหม่ครับผมถ้าเกิดว่าเราบินไปเนี่ยเอฟเฟกต์จะทำการหยุดทำงานครับน้องกันหนีก่อน คือเอฟเฟกต์ของไฟหรือพวกบินได้จะหยุดการทำงานแต่เงี้ยบั๊กได้นะการแบบชนอะชนเรือได้นะเดี๋ยวผมทำการชนให้ดูนะ
เออจริงด้วย
แบบเนี้ยชนอะชนได้ครับขอบมุมเดี๋ยวผมชนให้ดูแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบบินไปตรงๆครับเดี๋ยวผมจะลองเลยนะ บินเฮ้ยให้กันใจเย็นๆดิแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราบินไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้ครับเนี่ยมันจะเรียบร้อยเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับพุ่งแบบนี้ทำได้นะเนี่ยมันไม่ลอยนะกันเนาะ ถ้าเกิดว่าใครทำลอยได้ก็ขอบคุณด้วยนะ
ทำไมผมไปด้วย
แต่ว่าอย่างเงี้ยได้คุณผู้ชมได้นะแบบเนี้ย
ทำไมผมไป
คือบั๊กเรือเร็วเนาะอันนี้เขาเรียกบั๊กเรือเร็วใช่ไหม โอเคนะผมก็ถ้าบั๊กเรือเร็วธรรมดาเนี่ยได้นะครับผมได้นะสับเรือลำใหญ่คันนี้นะครับผมรู้สึกว่าเร็วมากนะน้องกันใช่ไหม
อ่ะ
ก็ว่าเร็วอยู่นะ เร็วอยู่พอๆแบบพวกแบบ
เร็วเร็วเร็ว
เรือของโยรูเลยอะเรือของตาเหี่ยวนั่นแหละโอเคประมาณนี้เนาะสับบั๊กแรกบั๊กเรือบินได้นะครับตอนนี้เขาแก้เนาะตรงที่เสาเรือไม่สามารถทำได้แล้วนี่นะครับเข้ามาปุ๊บก็จะทำการล็อกเลยเหมือนกับแก้สคริปต์เลยนี่นะครับผมประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเอาล่ะไปเดี๋ยวเราไปดูบั๊กที่2กันเลยครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับมาถึงบั๊กที่2แล้วนะครับผมบั๊กอันนี้เนี่ยเป็นชนิดที่โกงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ได้นะเฮ้ยแต่ยังมีอีกบั๊กหนึ่งที่ถูกแก้ไปแล้วแต่ก็ผมจะมาสมในคลิปนี้ด้วยเนาะเป็นบั๊กเพิ่มเลือดแบบโอ้โหแบบ 100% นะครับคุณผู้ชมครับแบบธรรมดาก็ทำได้เอาง่ายๆคือเป็นบั๊กเพิ่มเลือดแบบ buff เลยอะ เขาเรียก buff เลือดอมตะได้เลยอะคุณผู้ชมโอเคผมอันนี้นะครับผมเป็นบั๊กเพิ่มเลือดในดันนี่นะครับผม สำหรับคุณผู้ชมน่าจะรู้เนาะถ้าเกิดว่าเราปล่อยฮาคิราชันสมมติผมเป็นบอสแล้วกันนะบอสที่20นะครับมันจะปล่อยฮาคิราชันต้องการเตรียมตัวนะเดี๋ยวขอฟันก่อนฟันก่อนปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวให้ปั๊มนะเดี๋ยวเอาแล้วนะ3 2 1ปล่อยให้ผมฮาคิราชัน เนี่ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าเมื่อก่อนนะผมมันจะติดแบบเนี้ยคุณผู้ชมติดแบบนี้แหละแต่ตอนนี้มันถูกแก้แล้วนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เว้ย
ใช่
คุณผู้ชมเมื่อก่อนนี้ในดันคือแบบโอ้โหมีคนใช้เยอะมากและผมเนี่ยไปมอบวิชานี้คุณผู้ชมดูแล้วทำการแอดมินมาส่องดูเอา <laughs> ไอหานี้ไม่ทำบั๊กโอ้โหเรียบร้อยโดนแก้นะครับแต่ก็ดีแหละที่โดนแก้ไปนะครับแต่ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะว่าสิ่งที่แอดมินควรแก้ใน map Blox Fruits เดี๋ยวรอเลยนะครับคุณผู้ชมก็แบบว่าก็วันจันทร์ละกันคลิปนี้นะครับผมที่ผมทำการพูดไปโอเคนะครับผมอ่ะก็นี้นะครับผมคือบั๊กที่ลงดันที่โกงที่สุดที่ผมเคยเจอมาละนะครับเท่ากับอมตะได้เลยนะน้องกันใช่ไหม ในดันอ่ะเราสามารถบวกกับ เขาเรียกบวกกับอะไรนะ บอสนะครับผมต่อหน้าแบบนี้ได้เลยนะใช่บอสแบบสุดท้ายอ่ะ30 บาทอย่างนี้เลยคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยแค่ฟันอย่างเงี้ย damage ก็โคตรแรงอยู่แล้วนะครับดาบนะครับมึงลงน้ำไปทำไมวะ เอาเดท
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
เอาแค่นี้เหรอโอเคนะผมก็
เฮ้ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันสามารถดำน้ำได้
ใช่ดำน้ำได้ไม่อันนั้นไม่เรียกว่าบั๊กกันเมื่อกี้มึงบั๊กเข้าไปในน้ำมันเลยเป็นแบบนั้น เอาล่ะคุณผู้ชมครับบั๊กที่3นะครับจะเหมือนกับบั๊กเมื่อกี้แต่น่าจะโกงน้อยกว่านะคุณผู้ชมอาการตีพี่เลยแป๊บแป๊บแป๊บใจเย็นไปใจเย็นใจเย็นขออนุญาตก่อนอ่ะตีพี่เลยก็ได้ตีเลยตีเลย อย่าตายพอพอพอเนี่ยผมเลือดประมาณนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเราก็ทำการเพิ่มเลือดครับประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่า ให้เราประมาณนี้เลย ลบนะครับลบ point ประมาณเป็นจำนวนเนาะหลังจากนั้นนะครับทำการบั๊กครับผม นี่เพิ่มเลือด เลือดมันจะเต็มอ่ะคุณผู้ชม 30,000ใช่ไหมคุณผู้ชมก็แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บประมาณเนี้ยคือแบบ นั่นแหละมันจะเลือดเต็มเลยอ่ะเด้งเต็มเลยอ่ะคุณผู้ชมลองไปดูคลิปเก่าผมได้นะผมสาบานเลยมันมีบั๊กแบบนี้จริงนะครับผมใช้มังกรอ่ะเป็นการ buff เว้ย buff เลือดให้เด้งขึ้นอ่ะ มีจริงนะครับผมปรับแค่เขียนคำว่าจำนวนแล้วทำการกลายร่างกันเป็นคนแบบเนี้ยเลือดบั๊กครับผมขึ้นไปที่ 30,000นะครับเพราะมันเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนี่แหละเกิดเรากดแบบ V รัวๆมันจะแบบมีบั๊กสักอย่างอ่ะนะประมาณนั้นเลยเนาะโอเคตรงนี้ก็แอดมินแก้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมบั๊กต่อไปนะครับผมเป็นข่าวใหญ่สำหรับอัปเดตที่แล้วเนาะกันเนาะอัปเดตนี้แหละนะครับอัปเดตนี้เลยนะครับผมล่าสุดเลยครับคืออัปเดตนะครับผมเจ้าเลบั๊กครับผมนะ อันนี้เนี่ยมันจะเกิดแค่เซิร์ฟเดียวผมไม่ทราบนะว่ากี่เซิร์ฟแต่เซิร์ฟผมที่เจอเนี่ยไปเจอแล้วเนาะก็ไปดูคลิปเก่าได้เลยครับย้อนไปดูได้เลยครับว่าแอดมินเอ้ยไม่ใช่ดีเจ้าเลเกิดทุกๆ1วินาทีเนี่ยนะครับผม มีบั๊กแบบนี้จริงนะเจ้าเลเกิดทุกๆ1วินาทีนะครับคุณผู้ชมครับมีแบบนี้จริงๆนะผมบอกก่อนนะครับผม ก็บั๊กนี้นะครับผมทำการทำคลิปแล้วก็ทำการลงไปนะครับ ประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเนี่ยแอดมินแก้ผมรีเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยนะครับทำการบั๊กนี้ถูกแก้เรียบร้อยนะครับผม บั๊กเนี่ยอาจจะแก้ถูกแก้เพราะอะไรนะผมเพราะว่า shutdown เซิร์ฟใช่ไหมมันก็ทำการเหมือนกับปิดเซิร์ฟไปเลยอะแล้วก็เปิดใหม่เนาะทำให้บั๊กตัวนี้หายไปด้วยนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับ สคริปต์เนี่ยมัน run ให้มันเกิดรัวๆเอาประมาณนั้นเลยนะครับผมคุณผู้ชมก็ถือว่าโชคดีพวกผมด้วยนะครับ ทุกคนอยากพิมพ์ด่าเฮ้ยมึงสนับสนุนแบบบั๊กเหรอครับโอ้โหคือเอาง่ายคือพวกกูโชคดีไงทำได้ใช่ไหม
ใช่เผลอไปเจอแอดมินน่าจะทดลองอะไรบางอย่างแล้วแอดมินก็ออกมา
ไม่ใช่ กูไม่ใช่กัน
หรือ shutdown
<laughs> shutdown โอเคก็มีน้องๆนะดราม่าผมเยอะมากในโลกอินเทอร์เน็ตออนไลน์นะครับผมใน Facebook ก็ว่าเฮ้ยมึงไปทำคลิปทำไมวะแอดมินก็รู้ดิกูเพิ่งปั๊ม gem อยู่โอ้โหนะครับอันนี้จริงๆนะเพราะว่ามีคนปั๊ม gem อยู่จริงๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมอยากให้บั๊กเนี่ยหายไปเพราะเกมจะได้ดีๆนะผมแล้วก็หา gem ยากๆหน่อยนะไปแบบโอ้ easy เกินแบบนั้นน่ะ โอเคนะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับบั๊กตัวนี้ถูกแก้ไปแล้วนะครับผมเอาล่ะคุณผู้ชมครับบั๊กสุดท้ายแล้วคือบั๊กที่5ใช่ไหมน้องกันครับ เป็นบั๊กที่
Yes
อาจจะมีคนเจอบ่อยนะ ได้ผล rare แต่เสือกได้ common มึงเคยไหม มันมีไว้กัน
เฮ้ยเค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 ย
คือได้ uncommon ได้ผลแบบ common คุณผู้ชมแปลกไหมตอนนี้แอดมินน่าจะแก้แล้วนะคุณผู้ชมครับผมเพราะว่าผมก็สุ่มได้ตามปกตินะ คือแบบมันก็ตรงอ่ะเข้าใจไหมเนี่ยมันก็ตรงนะครับผมแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับอันนั้นเป็นจริงๆนะคุณผู้ชมใครเจอก็ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยกันกดแชร์คลิปนี้กดติดตามคลิปนี้เพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรข่าวสารเนาะเกี่ยวกับ King Piece ที่เคยมีบั๊กมานี่นะครับผมประวัติศาสตร์ของบั๊กที่ถูกแก้ไปแล้วนี่นะครับถ้าเกิดว่าหลุดอันไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะผมจะทำการทำคลิปนะถ้าเกิดว่ามันเยอะมากๆนะครับผมเอาล่ะสวัสดีนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะกันเนาะโอเคผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมครับบ๊ายบายครับคนดูจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ